สวัสดีจ้าทุกคนจ๋ามาพ้อกับยายเพียวกินแซ่บอีกแล้วนะจ๊ะเนาะเว้ยจะไว้หยังมาเลยกับหัวเลย วันนี้ยายได้ส้มตำปลาร้าจ้ะ มาจ้ะมากินนำยายเว้ยจะว่าหัวหยังผลเฮีย เห็นบ่ ส้มตำปูปลาร้าโอ้ยเป็นจะได้พี่น้อง เป็นจะได้ทุกคน บื้อคุณนะ ป๊อ นี่กินกับสมไอกินกับนมจีนด้วยมันนี่ ไป แบบนี้เลย โรยหมากกระถินลงไป เป็นไร ง่ายมีไก่นะ ไก่แดง แล้วก็ไข่ อยู่นี่ก็ได้ มาจะมากินนำยายห้อยน้ำปลาก่อน มาจ้ะ ชิมน้ำก่อนเนอะ กินไม่ยายเด้อ แซ่บ มาจากกินน้ำยาย <laughs> มักแลดิด สวยๆงามๆเห็นบ่ อ้าวคือไปเห็นตอนมะฮุงบ่ เห็นบ่ เพีย โอเคมา เริ่มเลย พี่มาเด้อมาเด้อ น้ำซัวพู แซ่บ ต้องกินน้ำยายเด้อ เผาหลาย ส่วนหัวงอก แล้วเด็ด หยุดกันยาวแท้แม่ ดีแท้คุ้มตาด้วย แซ่บ ดากไก่ เส้นข้าวปุ้น แซ่บมาก มา มากินน้ำยา ตำใส่บักกอกใส่อีปู ไข่เนี่ย ไข่ข้าว บางตำตุ่ม เห็นไหม ไม่เห็น ขอโทษขอไป เส้นยาวโพด สองไม้สองมือเลยแบบนี้ หมกถั่วพู ดีดใส่คุ้มตาแม่เด้อ พันพัน อ๋อ แซ่บมาก จำน้ำมันมีเลย แซ่บ น้ำจะดีทุกจ้า เผ็ด ไข่แดง แซ่บ ไข่แดงในตำนาน ดีดดีดเพิ่นดีดเพิ่นดีด ดีดแต่ตายายเด้อ แซ่บ พันพันพัน แซ่บ ขอบคุณทุกคนที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยจ้ะเด้อขอบคุณหลายๆขอให้ทุกคนที่เข้ามาติดตามกดไลค์กดแชร์มีแต่ความสุขความเจริญเนาะจ้ะเนาะอย่าเจ็บอย่าจน เงินทองไหลมาเทมาฝากเพจยายเพียวกินแซ่บเอาไว้นำแน่คลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้พ้อกันใหม่คลิปหน้าคลิปนี้สวัสดีจ้า